สมัยเด็กน้อยข่อยอยากจมูกโด่งๆข่อยก็เฮ็ดคือจั่งซีม่อน ข่อยก็เอาอันในแนวหนีบผ้ามาหนีบจมูกเจ้าของพี่น้องจ๋า
Yeah.
เพื่อจะให้จมูกโด่งๆ ใส่ มันบ่เจ็บแต่ พี่น้อง <laughs> อยากจมูกโด่งๆซีม่อน มันบ่เจ็บแต่ซีม่อน โอ้เอาแนวหนีบผ้ามาหนีบดังเจ้าของพี่น้อง
Yeah.
เฮ้อเจ็บบ่ เบิ่งพี่น้อง คือเฮ็ดไปจังซั่นซีม่อน <laughs> ฮะ มันบ่เจ็บแต่แนวหนีบผ้านะ
Yeah.
ใส่เจ็บบ่ เบิ่งพี่น้องอยากจมูกโด่งๆ ซีม่อนแนะนำให้เซียนซีม่อนแนะนำให้แฟนน่ะ
Kabira.
หนีบจมูกพี่น้องจ้า ห้องไห้วะเนาะเอา เฮ็ดไปทั่ว ซีม่อน ซีม่อนแฟนหาเจ็บ
Yeah.
ซีม่อนบ่เจ็บซีม่อนหนีบได้ใส่มาดูดิ เอ้ยแนวหนีบผ้าพี่น้องใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งประมาณหนีบเบิ่งแหน่ เบิ่งพี่น้อง